สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับเลอาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาประมาณครึ่งปีได้ ผ่านกันมานานมาก สวัสดีปีใหม่ 2022 ด้วยค่ะทุกคน วันนี้ ประเดิมคลิปแรกของปีก็คือพามาที่โรงพยาบาลเลยจ้า แต่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจเพราะวันนี้เลอาจะพาทุกคนค่ะมาฝังเข็มกระตุ้นไฟฟ้าแล้วก็ครอบแก้วนั่นเอง ซึ่ง ประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยเลอาได้ทำการลงรูปไปว่าเคยมาแล้ว ก็เลยมีคนมาทักเยอะมากเลยว่าทำที่ไหนราคาเท่าไหร่เจ็บไหมยังไงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆค่ะทุกคนมาดูการทำ ฝังเข็มครอบแก้วกัน ซึ่งในราคาที่แค่ 400 บาทเท่านั้น ซึ่งที่นี่เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าเรามาซื้อโปรโมชั่นไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าโปรโมชั่นที่นี่มีอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะซื้อเป็นคอร์สประมาณสัก 2,000 นิดๆอ่ะคือแถมหลายอย่างมาก ซึ่ง ใช้ของแถมน่าจะหมดไปแล้วด้วย ไม่ได้มาครั้งแรกครั้งเดียวนะคะรู้สึกว่ามาหลายครั้งแล้วแหละ แต่ลืม แล้วว่าต้องมา วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาค่ะ แล้วยังไงไปดูกันเลยนะคะว่า กรรมวิธีวิธีการฝังเข็มครอบแก้วมันเป็นยังไงบ้าง
พอเข้ามานะคะ เราก็ยื่นบัตรประชาชนค่ะ วัดความดันส่วนสูงน้ำหนักให้เรียบร้อย เจ้าหน้าที่ก็จะมีกระดาษส่งตัวเราขึ้นไปที่ชั้น 4 ค่ะ เราก็นำกระดาษใบนั้นนะคะ พร้อมกับขึ้นลิฟต์ไปได้เลย อ้ออย่าลืมบอกค่ะ เข้ามาแล้วเราก็ต้องทำ เหมือนแบบสอบถามโควิดก่อนนะคะ และนี่ก็คือใบส่งตัวจ้า พอถึงชั้น 4 นะคะ ก็เดินตรงไปเลย เลี้ยวซ้ายแรกค่ะ จะมีป้ายเลยค่ะว่าคลินิกแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนนั่นเอง เลี้ยวซ้ายตามทางเดินเข้าไปเลยนะคะ ห้องแพทย์แผนจีนก็อยู่ด้านซ้ายมือนี่เองค่ะ ก็จะมีป้ายติดไว้อยู่นะ เข้าไปเลย พอเข้าไปถึงนะคะ ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่และพยาบาลค่ะ เราก็เดินมาหยิบเสื้อและกางเกงเพื่อไปเปลี่ยนชุดกันได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเราต้องกลับด้านด้วยนะคะ เพื่อให้ฝังเข็มง่ายขึ้น เจ้าหน้าที่ก็เตรียมเตียงให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็ขึ้นเตียงไปรอคุณหมอได้เลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่มีคลิปในการฝังเข็มค่ะ แต่ว่าได้รูปมา1รูปก็คือจะมีเข็มทั้งหมด 19 เล่มนะคะ ตัวสายระยงระยางนี่คือเป็นสายไฟที่เอาไว้กระตุ้นไฟฟ้าค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีในการกระตุ้นไฟฟ้านั่นเองค่ะ หลังจากฝังเข็มเสร็จเจ้าหน้าที่จะทาออยล์หรือน้ำมันให้เราก่อนทำการครอบแก้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีเลยอาใช้ 12 ใบค่ะ
โอเคค่ะทุกคนหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกแค่ตึงๆตรงสะบักทั้งสองข้าง เพราะว่าเป็นจุดที่ปวดหนักที่สุดของเลอาแล้วก็ ส่วนอื่นไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะว่ารอบแรกอะรู้สึกทั้งหลังเลย หมายถึงว่านั่งพิงเบาะแล้วก็แบบ รู้สึกเสียวจี๊ดๆนิดนึง เพราะว่ามันมีความเจ็บอยู่บ้าง เพราะว่าผิวหนังเราโดนความร้อนเนาะ แต่รอบนี้ไม่มีเลยค่ะ ก็ถือว่า หลังดีขึ้นเยอะมากๆเลย เพราะว่าจากสีครั้งที่แล้วสีของหลังนะคะ ครั้งที่แล้วและครั้งนี้มาเทียบกันนี่คือ ดีขึ้นเยอะมากหลังจากที่ไม่ได้ทำประมาณ1เดือน ถ้าทำติดต่อกันนะคะ สีของการครอบแก้วเนี่ยมันจะแบบ เป็นสีชมพูอะก็คือสุขภาพดีนึกออกว่าแต่ถ้าเป็นเข้มๆแบบตอนนี้ก็คือยังสุขภาพไม่ดีอยู่ ส่วนค่าใช้จ่าย ฝังเข็ม250กระตุ้นไฟฟ้า50แล้วก็ครอบแก้ว100บาทเบ็ดเสร็จเนี่ย1ครั้งอ่ะอยู่ที่400บาทแต่ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะมาทำบ่อยๆแล้วก็จริงๆอ่ะการทำบ่อยๆทำให้หายขาดได้เลยนะคะแต่ว่า ต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณขี้เกียจหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่ขี้เกียจจริงๆก็มาได้เลยเพราะว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่นด้วยค่ะทุกคนว่า 2,500 บาทเนี่ยเท่ากับฝังเข็ม10ครั้งใช่ไหมคะแถมอีกฝังเข็ม3ครั้งแล้วก็ครอบแก้ว2ครั้งมูลค่าทั้งหมดประมาณ900บาทซึ่งก็ถือว่า 2,500 แต่เราได้เพิ่ม900ก็โอเคนะถ้าสำหรับใครที่ คิดว่าจะทำบ่อยๆซึ่งวันนี้เลยอาก็จ่ายไปแค่150บาทเป็นค่าครอบแก้ว100บาทแล้วก็ ค่ากระตุ้นไฟฟ้า50บาทเท่านั้นเพราะว่าที่เหลือเป็นตัวฝังเข็มนะคะคือจ่ายเป็นในโปรโมชั่นไปแล้วระยะเวลาในการทำในแต่ละครั้งนะคะทุกคนก็จะอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงแล้วกันเอาแบบ ไม่เร่งรีบ มีเวลาถ่ายรูปมีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยประมาณ1ชั่วโมงไม่เกินนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าคุณหมอนี่คือทำเร็วมากๆแล้วก็ ทุกคนคงงงว่าทำไมถึงต้องมาฝังเข็มแล้วก็ ครอบแก้วต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเลอาเคยเริ่มตั้งแต่ นวดกายภาพ มาถึงฝังเข็มครอบแก้วแล้วก็ฝังเข็มอีกแบบหนึ่งโดยที่คุณหมอเป็นคนปั่นให้ทั้งหมด4อย่างนี้ก็คือ เคยทำมาหมดแล้วถ้าใครอยากรู้ว่า แต่ละอย่างมันเป็นแบบไหนคอมเมนต์มานะแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเนาะ ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่4แล้วนะคะกับการทำครอบแก้วมาเรียบร้อยแล้วซึ่งจางลงเยอะมากค่ะสีของหลังของเรานะคะที่เป็นรอยของครอบแก้วเนี่ยถ้าเทียบจากวันที่4มกราที่ทำอะค่ะ ใช้เวลา7-10 วันเลยกว่าจะหาย แล้วก็ตอนเนี้ย รอยของ4มกราก็คือยังอยู่นะ บางจุดก็คือตรงสะบักมันเหมือนเป็นรอยไหม้อะทุกคนแต่ก็ เดี๋ยวมันก็หายไปเองไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าวันเนี้ย ทำมาก็คือประมาณ4วัน4วันคือรอยหายเยอะมากแสดงว่าถ้าเราทำติดต่อกันประมาณสักทุก 2-3 สัปดาห์ รอยหายแล้วไปทำใหม่รอยหายแล้วไปทำใหม่เนี่ยโอกาสที่เวลาครอบแก้วมาแล้วหลังเราจะเป็นสีชมพูอ่ะหมายถึงตรงบริเวณครอบแก้วตรงกลมๆอ่ะ ถ้าเป็นสีชมพูนี่คือถือว่าร่างกายเราโอเคแล้วไม่มีส่วนไหนปวดแล้วนะคะก็ถือว่าดีมากๆลืมบอกไปด้วย กับตอนต้นว่าระหว่างทำความรู้สึกระหว่างทำตอน ฝังเข็มก่อนละกันตอนฝังเข็มก็คือจะมีความรู้สึกที่ จี๊ดๆแล้วก็สะดุ้งนิดนึงอ่ะเพราะว่าคุณหมอเขาจะ จิ้มลงไปตามที่เราบอกว่าเราปวดตรงไหนเขาก็จิ้ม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 คือจิ้มเร็วมาก แล้วมันก็จะมีบางจุดที่เป็นจุดเนื้ออ่อนของเราอะแล้วเราก็จะสะดุ้งจนถึงเท้าอะเท้าก็สะเดิดขึ้นมาอย่างนี้ก็มีแต่ก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นครับพอจิ้มปุ๊บแล้วมันก็เด้งเลยอันนี้เป็นเรื่องปกติค่ะแล้วก็พอใส่ ตัวกระตุ้นไฟฟ้าใช่ไหมคะ ก็ถือว่า จะมีความกระตุกอยู่ข้างในค่ะกระตุกทีละจุดเขาจะปล่อยไฟทีละจุดค่ะแล้วมันก็จะกระตุกแบบเหมือนหัวใจเราอะตึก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 อย่างนั้นนะแต่ว่าเป็น ตรงกล้ามเนื้อของเราค่ะซึ่งก็จะเป็นแต่ละจุดคุณหมอก็จะถามว่า รู้สึกหรือยังคะเจ็บไปไหม เอาเพิ่มอีกไหมซึ่ง ถ้าเราทำบ่อยขึ้นอะเราจะเอาไฟได้แรงขึ้นแล้วมันก็จะกระตุกข้างในอะแรงขึ้นแล้วก็มันก็จะรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะหลังจากทำฝังเข็มกระตุ้นไฟฟ้าประมาณ20นาที เราก็จะไปต่อกันที่ครอบแก้วค่ะครอบแก้วใช้เวลา10นาทีความรู้สึกตอนครอบแก้วเลยก่อนที่เขาจะครอบแก้วเนี่ยเขาจะมีน้ำมันทาค่ะแล้วไม่จำไม่ได้ว่าเรียกน้ำมันอะไรแต่ว่า จะมีกลิ่นหอมๆหน่อยๆเป็นเหมือนสมุนไพรสักอย่างแหละแล้วก็ พอทาทั่วหลังเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอา ตัวแก้วเนี่ยไปลนไฟเรียกว่าลนไฟไหมเอาไฟใส่อะไรก็ตามแต่แล้วพอมันลงไปที่เนื้อเราอ่ะมันก็จะมีความดูด แล้วมันจะตึงเหมือนตอนที่ เหมือนเราจิกหัวตัวเองเป็นหย่อมๆอ่ะทุกคนมันก็จะมีความตึงเป็นอย่างนั้นเลยมันตึงเหมือนกับแม่มัดผมให้ตอนเด็กแล้วคิ้วเลิกอ่ะ
คิวเลิกอะ
คือตึงมากขนาดนั้นตึงเลยแต่ตึงทีละจุดนะทุกคนถ้าเราทำไป12จุดก็คือตึง12จุดบางคนก็ คือได้ยินเตียงข้างๆอ่ะแบบลงแก้วอันแรกก็คือโอ๊ยเจ็บก็ตกใจว่าแบบทำไมเจ็บจัง แต่ตัวเองอ่ะไม่รู้สึกเจ็บนะรู้สึกว่าแบบ ส่วงแหละลงไปคือต้องส่วง ทุกใบอ่ะต้องส่วงอ่ะก็คือมันจะรู้สึกว่ามันแบบ ตึงมากแล้วก็ ตึงจน เหมือนมีคนมานวดให้อ่ะแต่ไม่ได้นวดตรงผิวเราอ่ะนวดจุดข้างในซึ่งความรู้สึกเลยอะคือชอบมันตึงแบบนั้นนะแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเจ็บเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเขาผิวบาง หรือเปล่าเพราะมันโดนความร้อน เหมือนผิวเลยอะก็คือ ก็ไม่อะก็เป็นวงกลมเหมือนเป็นคนเป็นกากเป็นเกลื้อนแต่คือเป็นกลมๆเป็นสีดำ ก็ตลกดีแต่ว่าก็ไม่ได้ติดอะไรก็เดี๋ยวมันก็คงหายแหละถ้าไม่หายก็ช่างมันค่ะเพราะว่า ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหายนะเพราะว่าทำมาแต่ละครั้งก็คือ บางจุดทิ้งรอยไว้นาน แต่ ก็หายอยู่ดีอาจจะนานแบบเดือนนึงก็มีได้ค่ะเพราะว่า จุดนั้นมันอาจจะแบบ ไหม้ไปเยอะเกินแล้วก็ร้อนเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่สามารถปรับระดับไฟได้ทุกคนนึกออกปะ มันทำได้แค่ครอบกับไม่ครอบจุดนั้นซึ่งเราก็ต้องครอบปะไปถึงแล้วอ่ะมันก็ต้องครอบให้มันแบบ ให้มันส่วงสุดๆแหละโอเคถ้าใครอยากไปทำก็อย่าลืมติดต่อที่ชื่อศูนย์อนามัย ที่ 7แต่ว่าถ้าคนขอนแก่นน่ะคงจะเรียกว่า ศูนย์แม่และเด็ก เพราะว่าน่าจะเป็นเหมือน ที่แม่และเด็กเขามาคลอดลูกกันน่ะ ซึ่งก็ราคาถูกมาก และอีกอย่างหนึ่งสำหรับที่นี่รู้สึกว่าตรวจสุขภาพถูกมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็บริการดีไม่แพ้เอกชนเลย อันนี้พูดได้เลยว่าไม่แพ้เอกชน เพราะว่ามาตรวจสุขภาพที่นี่ตอนเป็นพนักงานประจำบ่อยมาก แล้วรู้สึกว่า เขาบริการดีเขาพูดดีทุกคนน่ะ ไม่ได้รู้สึกว่า เหมือนโรงพยาบาลรัฐที่เราคิดกันไว้อะหมายถึงที่นี่นะ แต่ที่อื่นไม่รู้เลยจริงๆ ถ้ายังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยเด้อ จะได้มาทำคลิปอะไรอย่างนี้ให้ดูอีก เพราะว่าเป็นสายที่ ชอบ ทำอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย